อาการยอดฮิตครับ ของรถรุ่นนี้เจ้าของรถใช้งานก็ต้องรู้ดีครับ คู่ควรเวลาแล้วเนาะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณ เกือบสิบนาทีได้ครับ ช่างก็ได้เปิดฝา เครื่องหัวฉีดขึ้นมาแล้ว ครับผม อันนี้เซ็ตต้องน้ำมันเครื่องไหมเนี่ยอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่ต้องถอยถ่ายใช่ไหม ไม่ต้องเนาะ เพราะว่าเพิ่มถ่าย <laughs> หัวแรกหัวสองครับผม ความคล่องของช่างครับ ทำมากี่ปีแล้วช่าง อายุการใช้งานของช่างเนี่ยท่าทางจะโชคโชนแล้วครับดูการหมุนกับควง แม่ตัวที หนึ่งสอง ตัวที่สองครับสาม เวลาไม่ถึง ยี่สิบวิครับการหมุนน็อตตัวนี้ แม่คล่องมาก รวดเร็ว เป็นอาการประจำครับของ Tiger D โฟร์ ดี รุ่นนี้ครับเมื่อ ถึงเวลา เราก็ต้องทำการแก้ไขปรับปรุงครับไม่งั้นรถเราจะเหยียบไม่ออก เจ้าของรถที่ใช้งานครับสำหรับถ้าเจอเวลาเหยียบเรามีอาการ สะดุดสะดุดครับเหยียบไม่ติดนอกขึ้นหรือบางครั้งเหยียบ ถึงขั้นนักจุดครับผมเคยหนึ่งครั้งเหยียบไปแล้วก็ดับกลางอากาศช่วงนั้นพยายามฝืนให้ถึงร้อยสี่ก็ดับ ดับเลยครับ ดับพึบเลยคิดว่าเครื่องพังซะแล้ว ที่แท้ไม่ใช่ครับพอจอดสักครู่เครื่องปุ๊บพักเครื่องไว้สักพักปุ๊บสตาร์ท เครื่องก็ติดใช้งานครับกลับมาได้เหมือนเดิมครับแต่ ก็ค่อยๆครับครับมาเรื่อย จากตอนนั้นมาถึงตอนนี้ครับ ที่ทำก็ใช้เวลาไป สามปีได้ครับนี่ถึงตัดสินใจมาทำเพราะว่าผมก็ได้ขี่หาร้านในโซนบุรีรัมย์นี่ <laughs> เพิ่งเจอครับ สอบถามมาหลายคนเลยพยายาม search หาดูอยู่ก็รู้แล้วแต่ก็ยังไม่มีเวลาว่างนะครับวันนี้ก็ สมควรค่ะการเวลาลงล็อกทุกอย่างครับ ว่างแล้วตอนนี้ก็ได้เอารถมาจอดที่ร้านครับก็ได้ค้นหาร้านเจอโซนนี้ครับ เช็คปั๊มหัวฉีดครับกับร้าน ตรงนี้ที่บุรีรัมย์เราครับถนน บุรีรัมย์นางรองครับผม บุรีรัมย์นางรอง เส้นนี้ครับผมอยู่ติดแถวห้างก่อนถึงห้างบิ๊กซีครับผม ศูนย์บริการเช็คปั๊มหัวฉีดครับทุกอย่างเลยครับผมรถยนต์รถไถนารถแทรกเตอร์เครื่องรถยนต์ทุกชนิดครับ ที่ บุรีรัมย์ ร้าน อำนาจครับเซลล์อำนาจเซลล์บุรีรัมย์เราครับผม ออกขาออกจากเมืองมาจะอยู่ซ้ายมือครับผมซ้ายมือของเรา ซ้ายมือก่อนถึง อาจจะเลยร้าน พี เอ็น เค ครับร้านล่อร้านยางนิดหนึ่งนะออกมา ข้างๆก็จะมีร้านบ้านกองน้ำครับผมติดบ้านกองน้ำครับผม ชื่อร้านอำนาจดีเซลครับเช็คปั๊มหัวฉีดเนาะ ติดร้านข้างๆก็จะมีร้านมอไซค์ครับ ไฟฟ้าครับ ก่อนถึงห้างบิ๊กซีครับผมประมาณร้อยเมตรได้ครับผม ไปพี่ นี่ครับสภาพของในตัวรถเรานะครับผมช่างก็ได้ทำการ ถอดหัวฉีดออกไปแล้วครับผมข้างล่างเนาะ แต่เราจะเปลี่ยนใหม่สี่ต้นเดี๋ยวตามไปดูช่างด้านหลังครับ ขอขออนุญาตแกแล้ว ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้ว อ่าเดี๋ยวเราตาม ช่างมาครับผมด้านหลัง มาดูการทำงานของช่างเราครับเป็น ตอนนี้ ตัวนี้ล่างเอาไว้ทำไมเอ่ยครับผม เราเราจะใช้ส่วนไหนของมัน
ล้างภายนอกก่อนจะเอา
เปลี่ยนไง ชุดนี้เนาะ
ชุดต้นหนูกับชุดโต
อืม
โตเขาฉีด
ครับผม แต่ตัวนี้เราใช้เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
อ่า
แล้วล้างทำความสะอาดไหมอันนี้ล้างเอามาเช็คดู
อ๋อ เดี๋ยวช่างจะขึ้น ทำการเช็คแรงดันใช่ไหมช่าง อืม เครื่องนี้เนาะ ครับนายช่างก็ทำการล้างทำความสะอาด เป็นพ่อบ้านอยู่บ้านนี่ซักผ้าให้เมียไหมครับ ไม่หรือว่ายังยังโสดหรือเปล่า ยังโสดใช่ไหมครับเนี่ย ช่างนี่โสดโสดหรือว่ามีแล้ว ไม่เหลือแล้วครับผมเห็น ซักผ้าซักผ่อนอยู่บ้านคือจะล้างจานดีนะเนี่ยถ้วย <laughs> หรือทำทำแต่ความสะอาดหัวฉีดอย่างเดียว ถ้วยชามไม่ล้างครับช่างบอก มีแม่บ้านแล้วก็ต้องใช้แม่บ้านแล้วครับ อันนี้เป็นชุด อะไรอะไรครับผมตัวนี้
นี่ปอกหัวฉีดครับ
อันนี้ปอกหัวฉีดแล้วก็ตัวนี้เป็น แหวนใช่ไหมครับ แหวน มีการเปลี่ยนปลอกหัวฉีดใหม่ หนึ่งต้นอันนี้อันนี้ตัวนี้ปลายมันเนาะ ครับปลาย ชุดสี่ต้นเป็นบอสเลยครับของแท้ บอสนี่ก็ทำมาทุกอย่างเนาะ เฮีย มีหัวฉีดรถ หัวฉีดรถใหญ่แล้วด้วยครับ เทียมหน้าครับร้านมายี่สิบ กว่าปีแต่ ยี่สิบกว่าปีผมเพิ่งเห็นร้าน <laughs> เงือดหลาย เชิญ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คครับผม ทีนี่เนาะ ในการทดสอบกับขั้นตอน อันนี้เป็นขั้นตอนอะไรช่าง
เขาใส่โอลิงมาทั้งสองตัวมันต้องใส่ตัวเดียว
อ๋อ
ใส่แบบนี้นี่ การน้ำมันเครื่องลงอันนี้ก็ใส่แล้วนะข้างบน
อ๋อ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนจากร้านไหนมาเนาะอย่างว่านะครับเราออกจากเต้นมือสองเนาะ
อันนี้อันนี้ก็ใส่กับกับทาง
โอ้โห ผมก็ใช้มาได้เจ็ด
ไม่
ปี
สงสัยมันไม่มียางนี้ก็เลยใส่ยางนี้มา เห็นไหม
อ๋อเขาเปลี่ยนทำให้
กันกันน้ำมันเครื่องลง
อ่าอ่าอ่า
มันไม่มีก็เลยเอาใส่ยางนี้มา
ใช่
อันนี้ก็ใส่กลับ
มุ่น มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยครับผม
ใส่กลับอันนี้ใส่กลับ
<laughs> ยังใช้มาได้เกือบสิบปีนี่ ผมขึ้น
ดูโป่งมันลุยจน
ใช้งานนักแล้วขึ้น
ละลุย
ละลุยหมดแล้วครับผมภาษาละลุยครับ ภาษาบ้านเมียผมก็ว่าลืงลืงหมดแล้วลืงกับละลุยอันเดียวกันครับ เอาขึ้น เดี๋ยวช่างจะทำการตรวจเช็คดูอีกรอบครับผมแต่ชุดปอกชุดปลายนี่ เปลี่ยนใหม่ครับผมเราเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยครับชุดลูกยางชุดซีลนะโอ้นี่ครับผม บรรยากาศการทำงานครับ ของช่าง คนละหน้าที่ครับส่วนนั้นก็มีอ่าแม่บ้านครับผมในการทำ <laughs> โอเค เดี๋ยว อันนี้เราทดสอบ เขาเรียกว่าอะไรครับช่าง ส่วนตัวนี้
เช็คดูไอ้แรงแรงดันหัว
เช็คแรงดันครับผมหัวฉีดแต่ละตัวครับผมเห็น ว่ายังใช้งานได้อยู่อยู่ไม่เอ่ย ว้าว อันนี้เป็นไงบ้างครับ
ปลายปลายมันตีบอะพี่
อืม
นะมันออกแบบ ไม่ค่อยเป็นเป็นละอองอ่ะมันออกเป็นตีบอะเห็นไหม
ไม่ละอองเนาะปล่อย
นั่นแหละไม่รั่ว
ก็เลยทำให้รถเราวิ่งสะดุดสะดุดเนาะ
พี่ดูตัวบนกับตัวตัวล่างเลย
อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อ
มันแบบแตกๆอ่ะ
ตัวล่างเป็นเป็น
มันไม่ค่อยเป็นเส้น
ฝอยๆครับไม่เป็นเส้นใช่
อืม
หนึ่งสองบนล่างเป็นแตกๆ
หกรูเด้อ
เป็นเส้นประมาณสี่รู
หกหกหกรูทั้งหมด
ใช่เป็นเส้นประมาณสี่รูสองนี่เป็นไฟฝอย อืม ช่างได้เช็คหัวแรกอันนี้หัวมันต้องเรียงกันไหมในหัว
ผมมาไปแล้ว
หัวมันต้องเรียงกันไหม อ๋อ mark หนึ่งสอง
มาอยู่ที่รถอ่ะตอนตอน
สาม ครับผม
ถอด
อ่า มันไม่มีตัวเลขบอกเนาะช่างก็ทำการ mark ไว้แล้ว
มาไว้ดีกว่า
จำได้แน่นอน คุมงานครับโดยหัวหน้าใหญ่ตลอดประจำครับกับพี่ อำนาจใช่ไหมครับใช่ครับผม คุมแบบใกล้ชิดครับดูแลและ บริการลูกค้าครับแนะนำทุกขั้นตอนครับว่าควรทำยังไง ให้รถ หัวที่สอง ก็ยังอาการคล้ายๆกันครับสองรูเหมือน ไม่พุ่งเท่าไหร่ใช่ไหมช่าง
ไม่ค่อยสมบูรณ์
อืม อด อดเหยื่อครับนี่ถ้าเป็นคนก็ปล่อยให้อดอาหาร อดนานแล้ว ใครที่สนใจครับผมก็ทักมาทางช่องผมได้หรือ แวะเข้ามาที่ร้านพี่อำนาจได้นะครับผมสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้ครับผม หรือทุกรุ่นที่ ต้องการเช็คหัวฉีด หรือเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ครับทุกอย่างจบครับมีรับประกัน ให้ กับ ลูกค้า ทุกคันครับผม
ต้นนี้ผัก
หัวที่สาม
ต้นนี้ผัก
ไม่เหลือ
โอเค
อ่าแรงดันไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่ไม่มีแรงดันเลยเก็บไม่อยู่
ตัวนี้ครับ
ร่วงเลย
ตัวที่สาม
ไหลกลับทั้งหมดให้ดู
อ่าฮะ หัวที่สามมุ่นอุ้ยปุ้ยครับ
ต้นผ่าต้นทางหมด สุดไหม สุดหนึ่งจ้า
สูบหนึ่งครับผม
หนึ่งข้าง
สูบหนึ่งมุ่นอุ้ยปุ้ยนะครับ
ลุย สุดหนึ่งเลย
ต้นเก้งครับหนึ่งแล้วครับสูบหนึ่ง ตัวนี้ อ่า
นะเก็บแรงดันไม่อยู่กลับทั้งหมดเลย
อ่า
ฉีด ฉีดอยู่แต่ว่าฉีดนิดเดียวไหลกลับเยอะว่าเขาเก็บแรงดันไม่อยู่
นิดเดียวแล้วก็ไหลกลับ อ่า
บางทีก็ดับเหมือนกัน
ใช่
นะ บางทีก็ดับเนาะใช่ไหม
ดับหนึ่งข้างเคยดับหนึ่งข้าง ที่ขี่ตอนใช้ความเร็วมันจะดับอากาศ
มันไม่สมบูรณ์ไง
ใช่
แล้วมันทำงานสามสามสูบ
อืม หัวนี่แจ๋วอยู่ครับ
ตีหมดแล้วพี่ดู
อืม
เหมือนกันหมด
ใช่ ระยะการใช้งานมันนานแล้วเห็น การทำงาน
มันเลือกให้ดู
ตอนนี้เบื้องต้นเป็นไงครับในตัวนี้ เบื้องต้นอาการเป็นยังไงบ้างครับ ทั้งสี่ต้นที่เช็คมา
อันนี้ ไม่ work
ไม่ work เลยเนาะ มีหนักอยู่หนึ่งครับสูบหนึ่งของเรา มาดูกันต่ออันนี้ช่างถอด เช็คอะไรครับผม
หรือดูนมนมหนูหัวฉีด
ลูดูนมครับผม ดูนมหนูนะครับนมหนู นมหนูหัวฉีดนะครับไม่ใช่นมหนู แถวราชภัฏแถวอะไร
ลองนี่ต้นหอมตัวต้นหอมลอง
อืม ช่างลองเนี่ย ทำการเช็คทุกขั้นตอนครับผมในการทำงานของเรา ตัวนี้เขาเรียกว่า
เข็มหัวฉีด
เข็มหัวฉีดเนาะ
สืบหมดแล้วพี่ดูอ่ะไหม้ด้วยนะ
อ่า
อยู่
ครับผมช่างเช็คทุก
ติดติดท่อม
ขั้นตอนเลยครับผม
เข็มติดท่อม
เข็มติดอีก
รวมจน
เหมือนคาบูเลยเนาะ ถ้าเป็นมอไซค์นี่พวกคาบูก็ดูนมนงนมหนูดูเข็มอะไรนี่ทุกอย่างครับ ในตัวหัวฉีดเออก็มีอันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้เห็นใกล้ชิดในการ อ่า ใช้รถยี่ห้อนี้มาครับผมได้มาดูอย่างใกล้ชิดของขั้นตอนช่างทำงาน วันนี้ครับ อันนี้อีกหนึ่ง
เกณฑ์
อืมแกนเป็นรอย
เดี๋ยวทำความสะอาดใหม่
อ่า ทำความสะอาดแกน แล้วอะไรที่ต้องไปซื้อตอนไหน ชุดอะไรเดี๋ยวค่อยเอาไปซื้อเนาะ
ทำไม่เขียนให้มันเสร็จก่อน
อ๋ออันนี้ขั้นตอน ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน ครับของเล่น อืม จ้ะ
เอียบ
ให้จะดู
ติด เข็มติด
อันนี้ ตัวนี้ติดครับผม ติดนึบ
ไม่
ใหม่
มันสืบหมดแล้วไอ้ตัว ตัวปิดมาไอ้ตัวเก็บ
อ่าตัวปิดตัวเก็บนี่ซึมหมดแล้ว
พี่ดู
เรียบร้อย
ดู ดูอะ
มันฝืดๆเนาะ
รวมหมดแล้ว
หรือยังไงเขาว่ารวม
ไม่มีแรงดัน
อ๋อ
ปลายตีบหมดแล้ว
มันก็ใช่มานานแล้วตัวนี้
ดูดูเอว
เอวกิ่วครับผม
อืม
เอวนางแบบสไลเดอร์ครับ
เอาแบบรื้อ รื้อไส้ก่อน
อืม
มีพวกสปริงพวกชิมพวกอะไรแล้วก็มีเกณฑ์มีอะไร
อ่า ครับผม
เกณฑ์
วิธีถอด ได้เห็นชัดๆครับการถอด ทุกอย่าง อืม แน่นเหมือนกันนะ ดูจากช่างออกแรง ไปเรื่อยๆตอนนี้เวลาก็
ติดหมด
ติดทุกอันครับ เวลาประมาณ ผ่านไปยี่สิบกว่านาทีแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนมาถึงขั้นตอนนี้ครับ เรียบร้อยอีกอันหนึ่งครับ
มีแรงดัน รวมหมด
อันนี้อันนี้อะไร
เข็ม
เข็มครับเข็มมันหลวมหมดแล้วครับผมแรงทำให้ แรงดันของน้ำมันมัน ไม่ ไม่อ่า ไม่สมบูรณ์ครับผม จึงทำให้รถเรานั่นมัน วิ่งไม่ค่อยออกเนาะหนืดอ่า หนืดและอืดครับบางทีก็ แต่เวลากดคันเร่งไปเนี่ยกระตุกตลอดเลยครับเด้าไว้ครับรถเด้าเลย เด้าเด็ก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 เลยครับผม พอบ้านก็ทำการล้างจานครับฝั่งโน้น
ว่าตัวนี้เดี๋ยวลองใส่ปลายใหม่ดูว่าเทียบกับปลายเป็นกัดกัดกัดต้น
อ่า อ่าครับผม
ลองดูก่อนเบื้องต้น
ครับผม เดี๋ยวช่างจะเช็คอาการเบื้องต้นครับจะทำการเปลี่ยน ปลายใหม่เราเช็คดูอีกรอบครับผม ว่า มีส่วนไหนที่ เสียหายชำรุดหรือ
ติดหมด
อายุ
ติดติด
ติดทุกอันครับผมเข็ม
มันเละดี
อันนี้หัวใหม่ครับผมทำการเทสดูอีกรอบหนึ่งครับผมว่า จะเป็นเฉพาะแค่แค่ปลายนะปลายมันเนาะอันนี้ ใส่ปลายใหม่ครับเช็ค อีกครั้งหนึ่ง โอ้ลืมมาขากล้องมาตั้ง <laughs> เดี๋ยวเงี้ยมันอะไรเงี้ยได้ดีบรรยากาศ อ่าตอนนี้เราทำการใส่ปลายแล้วก็เช็ค ดูอีกครั้งนะครับผม
เก็บไม่อยู่เลย
อ่า ตัวนี้ต้นพังครับผม
อ๋อ อ๋อ เออใช่ได้ อยาก เก็บไม่อยู่เลยข้างไหลไหลกลับมาที่ดู
อืม ถ้าปกติเนี่ยมันจะขึ้น
มันมันมันจะเก็บแรงนั้นอยู่เข็มเข็มมันจะจะค่อยๆลง
อ๋ออันนี้ลงวึบ
อันนี้มันเก็บไม่อยู่ไง
อ๋อ
ที่ดูเก็บอะดูอะไรกลับหมดเลยเนี่ยอันนี้รูไหลไหลกลับอันนี้รูรูฉีด
ครับ อ่า อย่างนี้ก็ต้อง
ต้องเปลี่ยน
ทำการ
ต้องเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยน
เปลี่ยนจนซ่อมทั้งหมด เก็บไม่อยู่ที่ดู ถ้าจะไม่โดนไฟนั่น
อ่าฮะ
อืมไหลกลับหมดเลย สูบหนึ่ง
หนึ่งชุด
สูบหนึ่งสูบหนึ่งสูบหนึ่งพัน
สูบหนึ่ง สูบหนึ่งพังครับผม ปอกปลายหมด อายุการใช้งานครับผม
นี่มันไหม้นะปกติมันออกขาวๆรุ่นใหม่ที่ทำมามันเคลือบ
อ๋อ ครับ
อะไรครับ
อ่า
พี่ก็ดู เคลือบเข็มมากันสึก
ตัวใหม่ ทำการเคลือบพร้อมครับผมส่วนตัวเก่านั้นไม่มี เคลือบ จึงทำให้เข็มมันสึกหลวม
อายุการใช้งานแล้วครับ
อายุ อันนี้ต้นต้นพัง
ต้นพังหนึ่งตัวครับต้องเปลี่ยนชุดซ่อม
หนึ่งตัว ต้องเพิ่มอีก
พันสามร้อย
เพิ่มอีก
พันสามร้อย
พันสามร้อยครับผมต้นหนึ่งตัวครับ
อันนี้นะดูต้นไหนต้นนี้พัง ต้นไหนนอก
ดูต้นนะช่างต้นถอดเมื่อกี้อันไหน
ประกอบคนมาเลย ไม่ตัวอะไรครับ โอ้ ตัว
หนึ่งครับช่างได้ทำการ รื้อต้นออกมาตัวนี้ทำการ บูรณะใหม่ครับ ให้มันใช้งานได้เหมือนเดิม กับต้น เก็บไม่อยู่ ช่างไม่ได้ทำงานครับกระทะเปิดไว้นานแล้วใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเดินไป บอกข่าวดีแม่บ้านนิดหนึ่งก่อน แม่บ้าน แพรดแพรดแพรด สวัสดีแม่บ้านครับผม อ่าตอนนี้อ่านเราได้เพิ่มอีกพันสามนะครับต้นเจ้งหนึ่งต้น อืม ต้นเจ้งหนึ่งต้น เก็บน้ำมันไม่อยู่ไหลกลับ เราจะทำการเพิ่มงบประมาณ อีกพันสามนะจ๊ะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม สำหรับการทำงาน ของช่างตอนนี้ก็ ด้านหลังก็ได้ไปไล่เช็คหัวฉีดเรียบร้อยครับทั้งสี่ต้นเนาะ ทำการเปลี่ยนปลายเปลี่ยนอะไร ทุกอันแล้วก็ มีต้นครับผมหนึ่งต้นเนาะสูบหนึ่งสูบหนึ่งพัง ก็เจอเปลี่ยนไปอีกครับหนึ่งพัน สามร้อยครับผม เจอเพิ่มไปอีกหนึ่งครับ ในตัวนั่นครับผม เพราะว่าต้นนั้นเก็บน้ำมันไม่อยู่ครับผมทำการ น้ำมันมันไหลครับผมแรงดันมันไม่มีครับผม ไวเกินไปครับ เรียบร้อยละ ช่างจะทำการประกอบแล้วครับตอนนี้ โอ้ใหม่กิ๊กเลยครับสวยงามโอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมไหม ใช่ไหม แต่ผมดูแล้วใหญ่กว่าเดิมครับตัวนมมันเนี่ย ตัวเก่านี่เล็กอยู่หรือว่าเป็นเพราะมันซึกหรือเปล่ามันเลยเล็ก ไม่น่าใช่นะ